บรรยากาศนะครับในช่วงกลางวันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ฝั่งนั้นเป็นรังว่านนะครับ หลายคนนะครับอยากเห็นบรรยากาศในช่วงเช้านะครับตกเย็นนะครับมาช่วงเย็นๆนะครับช่วงกลางวันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นะฮะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ มาแวะชมมาเที่ยวนะครับมี มินิมาร์ทกลางทุ่งนา นะครับอันนี้ผมลงทุนไปเสียสับหมดแล้วนะครับ ก็กำลังสร้างให้มันเต็มระบบเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นบ้านนะครับ นะครับเนี่ยฮะ ด้านข้างนี่เป็นทุ่งนาหมดเลยนะครับเนี่ยถ้าผมเปิดร้านนะครับ นะฮะ เดี๋ยวจะพาไปชมนะสวนว่าน นะครับในยามเช้านะครับยามกลางวันนี่แหละครับ นะครับ หน้าบ้านก็จะประดับประดาไปด้วยนะครับว่านมงคลนะครับ ว่านลูกไก่ทองนะครับ ล่าสุดนี้ไปหมดแล้วนะครับผมนะฮะ อ่านะครับ คือมีคนเขาอยากได้จริงๆนะครับเขาก็ แวะมา วนเวียนถามไถ่นะครับก็เลยปล่อยให้เขาไปนะครับนะฮะ นะฮะ นะครับว่านี้ปลูกแล้วดีจริงๆนะครับทาง โซนภาคอีสานไม่ค่อยมีใครพบเจอนะครับก็มันเป็นว่านมงคลเฉพาะถิ่นนะครับ นะฮะ หน้าบ้านก็ประดับประดาไปด้วยต้นไม้นะครับเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศ ข้างบ้านกันดีกว่านะครับ คลิปนี้ก็พามาชมนะครับ ชมบรรยากาศไปก่อนนะครับ นี่นะฮะ อ่าก็มีนะครับเป็นร้านมินิมาร์ทนะครับ นะฮะ กลางทุ่งนานะครับเนี่ย มีน้ำตรงน้ำตกนะครับเนี่ย ด้านหลังก็มีนะครับมา ไว้เล่นนะครับมีเปมีนะครับจัดสวน นะครับประมาณนี้นะครับผมนะฮะ นะครับ นะครับอ่ะประมาณนี้ตัวนี้ก็เป็นที่นั่งชิลนะครับ นั่งชิลนะครับ ส่วนไม้หินอ่อนนี่ตัวนี้ก็นะครับ สั่งทำพิเศษนะครับ เป็นลาย Limited Edition นะครับ เป็นลายที่ออกเป็นแนวคลาสสิก นะครับคงความเป็นอมตะไว้นะครับไม่ เสื่อมคลายนะครับลายนี้นะครับ กระถางก็นะครับเป็น ลาย นะครับลายออกแนวคลาสสิกคลาสสิกนะครับ นะฮะ เป็นสไตล์นะครับ นี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับด้านหลังด้วยนะครับ ยิงผมทำหลายธุรกิจมากเลยนะครับนะฮะก็น้อยมากที่จะมีเวลาว่าง นะครับ บางท่านโทรมานี่ถึงขั้นแบบ นะฮะกว่าจะรับได้นี่นะฮะ ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นบริเวณอ่าโรงเรือนว่านนะครับนี่ฮะ นี่ครับ นะครับอันนี้ก็เป็นสับปะรดสีนะครับเป็นไม้จัดสวนนะครับ ไม้จัดสวนไว้จัดใน โคกหนองนาที่อยู่ด้านหลังนะครับ ผมจะพาไปชมนะครับ นี่นะครับ ข้างหลังผมทำเป็นบ่อตกปลานะครับ เห็นไหมครับกำลังสร้างซุ้มนะครับ ทำซุ้มทำอะไรอยู่นะครับนะครับ เป็นบ่อตกปลาขนาดไร่กว่านะครับ ก็กำลังดำเนินการสร้างนะครับ ในสิ่งที่กำลังก่อสร้างต่อเติมอยู่ก็จะเป็น ทำกำลังทำห้องน้ำนะครับอันนี้บริเวณหลังบ้านนะครับ นะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสมาอัปเดตนะครับ นะครับ ตรงช่องกระจกนั่นก็จะเป็นโกดังเก็บของนะครับ นี่ช่างกำลังทำทำห้องน้ำอยู่นะครับ เนี่ยนะครับห้องน้ำจะเป็นตัวนี้ครับเป็นห้องน้ำใหม่ นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็เป็นโคกหนองนานะครับ บรรยากาศ นะครับใครที่จะมาเที่ยวจังหวัดบึงกาฬก็เรียนเชิญนะครับ นะเข้ามาพักผ่อนหย่อนใจได้นะครับ นะฮะ บรรยากาศดีมากนะครับบรรยากาศนะครับเต็มไปด้วยทุ่งนานะครับนั่งจิบกาแฟมีเปให้นั่งนะครับสบายนะครับมีห้องน้ำไว้บริการนะครับประมาณนี้นะครับเนี่ย บรรยากาศจะเต็มไปด้วยทุ่งนานะครับ อันนี้โกดังนะครับโกดังเก็บของนะครับตัวนี้นะครับ อ่านี่ก็เป็นบ้านนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับบรรยากาศ เดี๋ยวผมพาไปดูปลานะครับบ่อปลา นะครับ หลายคนสงสัยนะครับว่าผมทำอะไรบ้างนะครับทำไมรับโทรศัพท์ยากจังเลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้พามาชมมาทัวร์กันเลยแล้วกันนะครับ งานนี้เยอะมากนะครับช่วงนี้นะครับก็เร่งทำนะครับให้เสร็จตาม ที่ วางแผนไว้นะครับ อ่าอันนั้นก็เป็น บ้านนะครับที่คุณแม่นะครับย้ายมาอยู่มาเฝ้าบ่อปลาบ่อปลานี่มีสองบ่อนะครับมีบ่อเล็กหน่อยไว้ปล่อยปลาดุก ปลาดุกปลาช่อนแล้วก็สารพัดปลาส่วนนี้จะเป็นปลากินพืชทั้งหมดนะครับ นะฮะประมาณนี้นะครับ นะครับ นะครับเดี๋ยวจะให้ดูปลานะครับ ปลาอยู่ในนี้เกือบ สามหมื่นกว่าตัวนะครับนะฮะ ปล่อยไว้นะครับเนี่ย บ่อก็ขนาดพอดีนะครับบรรยากาศตกปลา นะครับบรรยากาศกำลังพอดีนะครับนี่นะฮะ นะครับ นี่นะฮะเห็นไหมครับเวลานี้นะครับสายจะมาแล้วนะครับ วันหนึ่งเนี่ยสิบยี่สิบสายนะครับบางทีรับไม่ทันต้องขออภัยด้วยนะครับ นะฮะ อ่ะนะครับอันนี้ก็เป็นซุ้มนะครับนั่งกินข้าวนั่งนะครับอ่าในภายภาคหน้าก็จะมีนะครับเป็นคาเฟ่ นะครับนั่งชิลนะครับตกปลามี อาหารนะครับตกปลามาทำอาหาร นะครับมีอะไรหลายๆอย่างนะครับส่วนด้านหน้าก็ นะครับเป็นมินิมาร์ทเป็นนะครับที่เล่น นะครับอ่านะครับอ่า มีบริการหลากหลายแนว นะครับนะฮะ ไว้ให้ทุกท่านนะครับ เพื่อจะรองรับนะครับนักท่องเที่ยวนะครับที่จะมาเยี่ยมชมนะครับสวนแทนคุณว่านไทย ส่วนใครที่มาไม่ถูกก็นะครับ พิมพ์ใน Google เลยนะครับแทนคุณว่านไทยเนี่ยมันจะขึ้น ขึ้นนะครับเส้นทางให้เลยนะครับผมนะครับมาตามเส้นทางอ่า Google เลยนะครับนะฮะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ขึ้นนะรูปภาพต่างๆให้นะครับ อยากจะเข้ามาศึกษาว่านมงคลหรือมหาว่านมงคลไปปลูกเสริมดวงชะตาบารมีนะครับ อ่านะครับนะฮะ นี่ก็เป็นสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดที่ผมสร้างขึ้นมานะครับนะฮะ ด้วยน้ำพักน้ำแรง นะครับอ่า อ่าใครนะครับที่เชื่อเรื่องนะครับ ว่านมงคลนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้นะครับล้วนมีพุทธคุณนะครับจะช่วยส่งเสริมให้ตัวผู้ที่ครอบครองนั้นนะครับ มีอำนาจวาสนาที่ดีขึ้นนะครับการงานการเงินก็จะเพิ่มทวีคูณนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ